ใส่โลครับผม แกเป็นไม้ไอ้โรคไม้ครับข้างทางของหลอด ของหลอดน้อยครับ เบิ่งว่ามีป่าบ่ครับ ตีเบิ่งก่อนครับ ใส่โลครับ ใส่โลครับผม ใส่โลอีกแล้วครับผมยาฮู ของน้อยๆแต่ปลาบ่น้อยดีครับ อืม นี่จักตัวว่าตัวใหญ่ แต่เรากล่องโอ้ยลืม กล่องอยู่นี่ <laughs> นี่ครับ ใส่โลอีกแล้วครับหลอดน้อยๆหลอดน้อยๆครับแต่ปลาว่าน้อยอีกแล้วครับ
Wow.
ตะกี้หลอดพูดนะผมได้ใส่โลไม่โตโตนึงครับนี่นี่นี่โลกลัวแล้วครับเนี่ย พูดนะ กัด นิ้วยศยางครับผมเนี่ยครับ
Okay.
สีดำ อยู่ในคอคุณละเกือบได้ผ้าออกอีกแล้ว
Oh no!
ไม้ ไม้ว่าน่าเชื่อครับใครเห็นใครก็ขี่รถผ่านครับเนี่ยไม้ไม้แบบเนี้ย หน้ามันตื้นพร้อม โอ้ แต่ก็สุดยอดครับยูยศยางครับผม เอาอยู่ โอเคครับ เด็ดดี